สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมาสร้างทรงกลมกันนะคะ ที่มีรัศมีเท่ากับ สิบ เซนติเมตรค่ะ ด้วยวิธีการ สาม step ค่ะ step ที่ หนึ่ง จะเป็นการกำหนดหน่วยวัดก่อนนะคะ ไปที่เมนู Windows ค่ะ แล้วเลือกคำว่า Model Info หลังจากนั้นไปเลือกคำว่า Unit ค่ะ เปลี่ยน Format เป็นแบบ Decimal เปลี่ยนหน่วยความยาวค่ะ หน่วยเป็นเซนติเมตรนะคะ Area ก็คือพื้นที่เป็นตารางเซนติเมตร และปริมาตรเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ ถ้าเกิดว่าวิธีการเปลี่ยนนะคะ ถ้าเกิดว่าตัวไหนยังไม่ได้เปลี่ยน เราสามารถที่จะคลิกตรงมุมนี้นะคะ เสร็จแล้วเลือกหน่วยได้เลยนะคะ ส่วนด้านนี้จะเป็น Display Position ก็คือการกำหนดจำนวนทศนิยมในการแสดงผลนะคะ เราจะสามารถกำหนดได้ หนึ่ง ตำแหน่ง สอง ตำแหน่ง หรือ สาม ตำแหน่ง ตอนนี้เราจะใช้ที่ ศูนย์ ตำแหน่งค่ะ step ที่ หนึ่ง เรียบร้อยนะคะ คลิกปิดได้เลยค่ะ step ที่ สอง ค่ะ เราจะมาวาดตัวที่เป็นครึ่งทรงกลมก่อนนะคะ วงกลมก่อนที่เป็น สอง มิติก่อน วิธีการวาดนะคะ เราสามารถที่จะกำหนดตัวที่เป็นรัศมีของวงกลมที่เป็น สิบ เซนติเมตรนะคะ เพราะฉะนั้นเครื่องมือที่เราจะใช้ค่ะ ใช้ตัวเทปนะคะ ก็คือ tape measure ตัวนี้นะคะ คลิกขึ้นไปค่ะ สิบ ค่ะ อ่า เสร็จแล้วค่ะ หลังจากนั้นเราจะมาใช้ตัววงกลมหรือ circle นะคะ คลิก circle ค่ะ สังเกตว่าไซส์เป็น หนึ่งร้อย หรือยัง ถ้ายังไม่เปลี่ยนเราสามารถที่จะคลิกที่ circle เสร็จแล้วกรอก หนึ่งร้อย enter ค่ะ ไซส์ก็จะเป็น หนึ่งร้อย นะคะ อ่า คลิกตรงนี้ค่ะ คลิกจุดนี้นะคะ มาหาจุดที่เป็นจุด origin ค่ะ เราก็จะได้วงกลมที่มีรัศมีเท่ากับ สิบ เซนติเมตรนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราจะลบตัวนี้ออกก่อนนะคะ เราเลือกฐานในการทำ follow me ค่ะ เป็นวงกลม เพราะฉะนั้นตัวนี้เราสามารถที่จะคลิกตัวนี้เป็นวงกลมนะคะ คลิกออกไปนะคะ เสร็จแล้ว เครื่องมือ step ที่สามคือใช้ follow me ค่ะ คลิกที่ follow me ค่ะ ปึ๊บ อ่า จับหมุนนะ ขณะที่เราหมุนเราจะหมุนรอบเส้นนะคะ แล้วสังเกตว่าพอหมุนเสร็จแล้วเราจะมาอยู่ที่จุด end point นะคะ end point นะคะ อ่า เรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้ลูกบอลกลมๆลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ